สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ วันนี้จะพามาอัปเดต ข้าวกขหนึ่งห้านะครับ เป็นข้าวเจ้าดอนะครับ ข้าวเจ้าหอมมะลิกขหนึ่งห้านะครับ นี่คือนาหวานนะครับ ตอนนี้กำลังตั้งท้องครับ บางต้นนี้ตั้งท้องแก่แล้วครับ เตรียมที่จะออกรวงแล้วครับ นี่นะครับ อย่างนั้นนะครับ นี่เป็นนาหวานครับ นาหวานตั้งท้องแก่ เตรียมที่จะคลอดเต็มที่แล้วนะครับ ท้องแก่แล้ว ก็ ตรงนี้ใช้รถไถนาเดินตามนะครับ ใช้รถไถนาเดินตาม ไถนะครับ แล้วก็ คาดเพราะว่ารถ คูโบต้ารถไถเขาลงไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาติดลม เขาติดลมตรงนั้นนะครับ ก็เลยไถไม่ได้ ก็ ต้องใช้รถ ไถนาเดินตามนะครับ มาไถเอา ไถคาดแล้วก็หว่าน เป็นหว่านตมนะครับ เป็นนาหว่านตม ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ครับ อย่างเหมือนแปลงนี้ นี่ก็คือนาดำนะครับ แปลงนี้เป็นนาดำ ส่วนแปลงนี้เป็นนาหวานนะครับ ไม่ค่อยงามนะครับ เหมือนอย่างแปลงนั้นก็ ถ้าปกติทุกปีก็งามนะครับ ปีนี้มันฝนไม่ดีครับ ฝนมันทิ้งช่วง ตอนที่ ข้าวกำลังแตกกอฝนไม่มานะครับ ปีนี้ แล้วก็ได้ตัดข้าวไปตัดต้นข้าวไปรอบหนึ่ง แต่ก็ พอตัดไปแล้วมันข้าวมันไม่มีน้ำมานะครับ ไม่มีฝน ก็ ไม่ขึ้นเลยนะครับ ข้าวไม่ขึ้นแล้วก็ไม่ไม่งามนะครับ ปีนี้ชาวนาทำนาก็ทำใจนะครับ ทำใจทั้งเรื่องข้าวไม่งาม แล้วก็ทำใจทั้ง น่าจะราคาไม่ดีด้วยแหละครับแต่ ที่ ไม่ดีก็คือราคาปุ๋ยนะครับแพงมากเลยครับปีนี้ พวกปุ๋ยเคมีนะครับแพงมากนะครับ พวกอินทรีย์ก็ไม่เท่าไหร่นะครับถ้าเราทำเอง พวกปุ๋ยอินทรีย์ทำเองก็ ก็ลดต้นทุนไปเยอะนะครับ อย่างแปลงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเคมีเท่าไหร่นะครับ แทบจะไม่ได้ใส่เลยนะครับ นี่ก็ หยุด ใส่ใส่ไปรอบเดียวนะครับ ใส่ไปรอบเดียวนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ปล่อยเลยนะครับ ก็ปล่อยเขากิน อาหารตามธรรมชาตินะครับที่อยู่ในดินไปนะครับก็ ถ้าปกติแปลงนี้ก็จะงาม งามทั่วทั้งแปลงเลยนะครับแต่นี่มันไม่งามนะครับบาง งามเป็นหย่อมๆนะครับแล้วก็อย่างนั้นก็ไม่งามนะครับ งามมั่งไม่งามมั่งนะครับปีนี้ต้องทำใจแล้วก็ราคาก็ น่าจะไม่ดีแล้วครับ นอนครับ ผู้จัดการยืนดูอยู่นั่นครับ อันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับว่าข้าวกขหนึ่งห้า เป็นข้าวเจ้านะครับพันธุ์ที่ เบานะครับจะไม่หนักเหมือนข้าวเจ้าหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้านะครับน้ำหนักก็จะเบากว่า แต่ ในทางที่แถวแถวหมู่บ้านผมนะครับแถวแถวบ้านผมนี่ก็ ก็ทำไมถึงเลือก ใส่ข้าวพันธุ์นี้นะครับ เดี๋ยวรอให้รถผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่า รถมาเดี๋ยวเสียงเข้า ไมค์นะครับ ที่เลือกเพราะว่าข้าวพันธุ์นี้เขาดีเพราะว่าเวลา เราออกไปขายให้พ่อค้าคนกลางนะครับขายให้โรงสีเขาก็จะซื้อใน ราคาที่ ที่ยังสูงอยู่นะครับ ที่ยัง ยังยังยังสูงกว่า ถ้าตกมาเป็นข้าวกขหนึ่งห้า ถ้ากขหนึ่งห้าเริ่ม เริ่มทยอยขายเข้าโรงสีนะครับ ก็ราคาก็จะ ปรับต่ำลงมานะครับ มันก็เป็นไปตามกลไกนะครับเพราะว่าเขาจะเอาข้าวช่วงข้าวต้นปีนะครับ เป็นราคาที่สูงแต่พอข้าวออกมาเยอะๆก็ตัดราคาลงนะครับทอนราคาลง สาเหตุที่ต้องใส่เพราะว่า แถวนี้เขาก็จะใส่ข้าวกันในสองระดับนะครับ ก็มีระดับเป็นกขหนึ่งห้าแล้วก็ ข้าวกข หนึ่งศูนย์ห้านะครับเป็นข้าวเจ้าหอมมะลินะครับ ตัวนั้นเป็นพันธุ์ดั้งเดิมแล้วก็ เป็นพันธุ์ที่ ใช้มาตลอดนะครับระยะเวลาก็ หลายสิบปีแล้วครับที่ใส่กันมาเพราะว่าที่เท่าที่ทำนามาก็ใช้พันธุ์นั้นมาตลอดเลยนะครับพันธุ์กขหนึ่งศูนย์ห้านี่นะครับข้าวหอมมะลินะครับ เป็นข้าวที่ใช้มาตลอดแต่ข้าวพันธุ์นี้ก็ ใช้มาเหมือนกันนะครับเพราะว่าเมื่อก่อน สมัยเมื่อก่อนนะครับที่เขาเลือกใช้ข้าวพันธุ์กขถึงห้าเพราะว่า บางคนบางท่านข้าว ที่เหลือไว้กินนะครับเขาจะ เขาจะมีไม่เยอะนะครับก็เหลือไว้หน่อยนึงแต่ถ้าใส่ข้าวพันธุ์นี้ข้าวมันก็จะได้เก็บเกี่ยวไวนะครับก็จะได้ ทำกินนะครับ จะได้ต่อเนื่องไปกับข้าวกขหนึ่งศูนย์ห้าไปเลยนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ใน ในช่วงไวนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็จะมีข้าวตัวเป็นข้าวจ้าข้าวพวกนาปังนะครับเป็นข้าวเหนียวนาปังก็ ระยะเวลาก็สั้นลงมานะครับ บางพันก็สามเดือนอย่างเก้าสิบวันก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วครับแต่ถ้าเอามาทำเป็นนาปีก็ ก็ต้องมาลุ้นใส่กับ ฤดูนะครับว่า บางทีฝนก็ มาช้านะครับเหมือนปีนี้ฝนมาช้านะครับแต่ถ้าใส่เป็นข้าวนาปังก็ ก็ต้องเสี่ยงนะครับต้องวัดดวงนะครับว่าข้าวเขาจะน้ำเขาจะมา มาทิ้งท้ายนานแค่ไหนนะครับ เพราะว่าบางปีก็ เวลาเราเก็บเกี่ยวข้าวกขหนึ่งห้าฝนก็ยังตกอยู่ก็ยังมีนะครับก็ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับฝนก็ยังมีอยู่ก็ ทำให้ลำบากในตอนเก็บเกี่ยวนะครับ แต่ผมก็ ทำข้าวนาปัง ไว้ก็สองสายพันธุ์นะครับก็คือสายพันธุ์ จี เอ็น หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็สายพันธุ์กขเจ็ดเก้านะครับ ตอนนี้ก็ออกรวงแล้วครับ ออกรวงแล้วครับออกออกรวงแล้วก็ ก็ประมาณเดือนพฤศจิกาครับได้เกี่ยวนะครับ เกือบจะ ต้นต้นเดือนนะครับก็น่าจะได้เกี่ยวนะครับ มันก็จะเกี่ยวไวกว่าข้าวตัวกขหนึ่งห้านะครับ ตอนนั้นนะครับ ก็มา อัปเดตนะครับ มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เวลาเขาทำข้าวแถวแถวหมู่บ้านผมก็ทำกันแบบนี้นะครับ ก็ ฝากทางช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ของช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณและสวัสดีครับ